สวัสดีครับทุกคนนะ พี่สุเทพมาแล้ว พี่สุเทพสวัสดีครับ บ่าวโจ้ยิ้มหวาน
บ่าวโจ้ยิ้มหวาน
มาแล้ว
ครับผม
พี่สุเทพ พี่สุเทพมา
สวัสดีครับ กกอก Channel นะครับ ตอนนี้หน้าบ้านลุงพลนะครับ
หนาวไหมที่บ้านอะ ที่กรุงเทพบ้านอยู่ไหน วันนี้บ่าวโจ้แต่งตัวหล่อเลยค่ะ ครับผม ปทุมหิมะตก โอ้ ปานนั้นติพี่ <laughs> เข้ามาดูช่องนี้ มาแล้ว มาแล้วที่รัก โอ้ ตื่นสวยด้วยนะ รัตนา สวัสดีครับ ชิดรักไก่ รักไก่ ชิดได้กินข้าวยังครับผม ยังไม่ได้กินอยู่ครับ จากเกาหลีใต้ รักนะทุกคน เทพอยู่กกอก แม่นบอก ติดเน็ตหลงทาง โอ้ย เราก็หลงทางโดนพวกตะเสาเลย
อันนี้ FC นะครับผม กำลังเดินทางมา
พี่อ๋อมายัง ยังครับ ยัง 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 ยัง
ไอ้กะอิ สวัสดีครับผม ฝากช่องด้วยนะครับ ไอ้
ช่องอะไรครับ
กะอิ กกอก Channel ครับ
โอ้ เอียงก่อน
บ่าวต๋อยกกอก Channel ครับ
อ๋อ บ่าวต๋อยกกอก Channel
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นได้เด้อครับ
ครับผม ฝากด้วยนะครับ น้องใหม่
แคลิฟอร์เนีย ปาดโชค
โอ้ คือไกลแท้
ไปแถวหน้าเรือนจำกรุงเทพหรือ หลังคามาส่งยางมาส่งแล้ว
เอามาแล้วครับ FC ครับผม เช้าๆ นี้
ลุงไปธุระเดี๋ยวมาครับ
ฮะ
ทักทายยามเช้าคนหล่อ
เจ้าซื้อหยังก่อน
ร้านนายทม
ร้านนายทม
นายทม ป้า กวนบุญ
ป้ากับปู่ก็ยังอยู่นะครับ กรุงเทพขายมาอยู่กกอก ใส่กาแฟก็ซื้อมากินผู้เดียวว่าเป็นคนเดียว
ร้านนายทมอยู่กวนบุญนะครับ
มอไซค์เจ้าอะไร
ฮะ
ไม่มอไซค์เจ้า มอเตอร์ไซค์เจ้าเลยค่ะ